น้องชายครูอยากจะบอกฝันดีแม so ่แม่ครับหลับได้สบายนะครับเฮ้ยเย้ ขอดูเดี๋ยวมึงเปิดก่อนเดี๋ยวกูพลาดขอทีทีพีที่24นะครับทุกคนนะขำๆเลยนะตามบนจอนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแซวนะไอ้แดงก็น้ำเงินกูแดงม่วงเว้ยเย้อันนี้มึงจะนั่งดูนี้แหละมึงกูว่าเหมือนเนี่ยเหมือนรุ่นทำไมอแซวเงลยมะไป ขำๆเลยขำกะขำกะท้องแตกเลยอยากไปจากฉันได้ไหมคืออะไรปะเฮ้ยเฮ้ยมันจะขนาดนี้เลยวะมันไม่หยุดเหรอมันน่าจะมันคือระบบไหนมันต้องมีคนเหมือนมอไซค์เออนมอไซค์ดิค้างเลยคะเร็งค้าง ใช่ะหรือผู้หญิงแต่เขาเหมือนใส่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงขอทดสอบ,บจิตใจของแต่ละคนหน่ววอนนย,ย,ยใจเกลียด ผมได้แช่ตัวเย็นไว้ประมาณหนึ่งเดือน,นครับกวสังเกตได้ว่าตรงนี้ผมกัดน,นะครับเหนียวมากนะครับเหนียวมากรู้แล้วว่าเหนียวมัม่วโมกว่มันเหนียวอยู่แล้วแ<อ>ช่เย็นอีกเออโอเคป<ะ>ักถ้าน้องชายกูอยากจะบอกฝันดีแม่แม่ครับหลับได้สบายนะครับ <laughs> <laughs> แม่คำหลับไม่สบายไม่วหมือนตัวไอ้เหี้ยเสียงแบบอินโนเซนต์มากเลยเสียงเด็กอ่ะ This is my voice one day in Thailand Hi guys this is my second month in Thailand This is my s i t h month in Thailand สัญญาพ่อ This is my voice ไม่ขำไม่ตีค่ะใช่อิตาลีที่มาพ่ขเสียงหวานแล้วไปว่าร้อนคุณอิตาลีที่มา ให้เราลองเราลองโดนบ้างไหมคือโดนที่แบบเดี๋ยวเราจะให้น้องปอนตต่อบไหมเขาก็โดนทิปเราก็เดินไหมลองดูไหมนี่ะลองเปิดมาลองเปิดลองเปิดเจ้าใหญ่กันนะนี่เขาโดนทิปน้องพรตตอนะเราก็เดินไปนู่นเลยนะเดินไปนู่นเลยโอเคอ่ะจับหนึ่งคนอ้ยโอุ้ยอุ้ยหัวเข่าโดนหัวนั่งโควิดนั่งทัวดีโอ้ออกไปออกไปไม่ได้ใส่โควิดได้ป่ะเออได้ใส่ ยังไงพี่ถึงมีแฟนสวยขนาดนี้ครับต้องขอวิชาเฮ้ยพี่ชายมีกล้องไอ้เช็ดมึงมีกล้องมุมไหนที่หน้าตรงพี่ผู้ชายใส่แว่นบ้างวะมึงแคปหน้าจอคุณจะซีหลอกออกมาคล้องคอหน่อย เขาทําได้ยังไงวะต้องอยู่ขวาเลยครับต้องอยู่ขวาต้องอยู่ขวาครับต้องอยู่ขวาครับพี่ผู้หญิงทําหัวใจได้ไหมนี่ฮาร์ผู้ชายขอหิ้วกลางทีฮะเดี๋ยวขอหิ้วกลางทีเดียวทีเดียวทีเดียวชูหิ้วกลางเลยไอ้เหี้ยแขวนหน้าพี่ของขอพี่กูชอบไอ้ยัวใจมันสวยสั่นเลยถ้าเราเป็นเซอ่างี้เราจะโดนด่าไปแน่ไอ้เหี้ย ปากเงี <absorption> ้ยบอกว่าติทำงี้เบาๆปากเออเยูไม่เอาหมอล้วนะเม็สนกวิธีที่จะทำให้เราเลิกเี้เลิกคิดได้ไะครับผมเิปากคนนี้ ยังโดยอีกอ่ะแสดงไม่มึงนี่มันทิ้งไอ้ทิ้งเลยอ่ะีมันไม่มีวิธีหรอกก็มึงทิ้งมึงเองหาที่ลงซะนะไอ้หี้ยเหี้ยไรอ่ะชิมท้องโอเคไม่อยู่เวรนสิ่งที่แก่ะได้กินใช่ไหมอ่ะดูแกตาดูวยซึงแดดอะไรในแต่ละวันแล้วก็ หวังอะไรกับฉันอยาให้ฉันดีแค่เทาที่เป็นราบแต่เธอพาฉันมาแดกอะไรแบบนี้งั่นลยอีกราถ่ายไ,ได้แล้วโอเคไหมฉันไม่กลัวหรอกฉันเป็นคนคนหนึ่งแดกนันยุวนเลงพุงมันยังไงไม่ยิ่งงแง่่นนัหัวหกัูไอ้เกิอัจริงไสั อ้าหรอเพิ่งรู้วนนีว่าปกปิดคอมริงตอรไอ้นนี้ตลกกูชอบด้มากไอู้ตุ้งาตรงเฮ้ยไอ้นีกูดูได้ดูดีแค่ไหนไอไปเจี้ยมเก็กชิวยเลยนก่อนเฮ้ยอ๋อ s i d e r m a n ลอข่าว่าวคุณหมอที่ฉีดก็สวยน่ารักใจดีไอ้ลุงก็กลัวเข็มตอนหมอฉีดลุงก็ขอจับมือคุณหมอไว้คุณหมอก็ใจดีให้จับมือไว้เออเราจะได้ไม่เก๊กไม่อะไรเพราะฉีดเสร็จก็มานั่งได้สักไม่ถึงสองนาที ผลข้างเคียงรุนแรงมากทีนี้รุนแรงเมียตบสะปาาปีนตะปันล่วงไปสองซีกกูว่าต้องเกี่ยวกับหมออะไรกูว่าแล้วเด็กอ่ะติ๊กติ๊แม่เพื่อนมันถามว่าหนูหน้าเหมือนใครอ่ะมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ใช่ไหมแม่มันไม่จริงอ่ะมันไม่ใช่กรรมพันธุ์แม่เล่นไว เย็นแม่อ๋อมันนอนกกนไงมันนอนโกนเพื่อนแบบนี้สนุกนะเวไหมคีย์ได้ไหมสนุกแต่ถ้ามียังมีเพื่อนแบบนี้นี่เลยนี่อ่ะเรามาดูสีพักกันว่าไอ้ที่กูดูแลไอ้เยี่ยนี่ก็ตลกอย่างเงี้ยบนหน้าเนี่ยไอะเรเนอร์เนี่ยไอะเรเนอร์เนี่ยทนหรือไม่ทนอย่างนี้กว่าเราจะวัดก็เลยจับ ที่ซูเปียกคาดเดาไอเนอร์ดีจริงแต่ไม่ออกใช่หัวแต่เฮ้ยไม่ใช่บังก่อนอ่ะไอเดอร์ที่ออกง่ายเนี่ยมันมีข้อดียังไงอีกคราดมันจะมี S <S มันจะไม่ถึงข้าวไม่อุดตานที่อลาถู<ว>กไมหมแล้วการอะไรนี้องเนตาวไหรอบัวหายไอ้เหี้ยน้องงเกินตาวอันนี้มันอันนี้ปลามีสเสนียดจากเลยเอ้ยใช่อันนี้ชอบมากตอน,นเด็กชอบดูด,ดูทันไหมไม่รู้ว่ะลองดูลองดูดด ผมไม่ได้มาล่าสัตว์ผมไม่ได้มาหาอาหารยุคของแบคกิวดังๆแล้วก็เธอมีเสน่ห์มากมายผมจะมาจะมาร้องเพลงจีบสาวให้คุณได้ชมกันคุณอาจจะจำพิมพ์ไพพรร์ไม่ได้ดังนั้นผมจะให้คุณดูหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งฮันไปฮันไปมันมีเวอร์ชันแรกด้วยมั้งหน้าิศงที่สุดไม่ได้จีบกันเลยเลยเลยส่งเด เองคนมีเสนียดให้พิมพ์ไปบันยนดีเก่งด้วยเธอมตัวเธอจึดำแม่งามคำดำเป็นดินสอข้อกงปีล นลมีเสียและนี่ก็จบไปแล้วสหรับมันมีงานหนึ่งครอบคนนี้แหละตากูจำไม่ได้แล้วมันนานมากนานมากไม่แน่จะเพลงอะไรแต่นานมากนะใช่ทำไมเอ้ยดูล่างดูล่างคืออะไรเอ้ยตายแล้วดูธรรมะดทำมัวนบังดีดูปัญญาทำขมโอเคขมใจคมกิเลสตัณหาดูเป็นมางหรือเปล่าดูแต่ แม่ช้อนรอเลยแม่งเกิดไม่ได้แม่กี่ระเบ้าแต่ฝั่งนี้ใช่ใช่จะต้องเปิดฝั่งนี้เอาใช่ช้อนเหมือนโอเคพอแล้วนะเอเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครักงานไม่บ่าย